แต่ดูดบุหรี่นั้นมันไปค้างในปอด ที่พูดนี้ไม่ใช่ว่าการดื่มเบียร์ดื่มเหล้ามันดีนะ มันก็ไม่ดีเช่นกัน มันก็ส่งผลในอีกหลายแบบ เพราะว่ามันเป็นบ่อเกิดแห่งอุบัติเหตุ และก็เป็นโรค ตับแข็งหรือมะเร็งตับ แต่ในส่วนของปอดนั้น ต้องทำงานอย่างหนักลูก เพราะว่าควันของบุหรี่นั้น มันไปพอกอยู่ตามถุงลม พูดแล้วอันตรายลูก ถ้าใครมีโทรศัพท์เนี่ยพวกหนูมีโทรศัพท์ทั้งของคุณพ่อคุณแม่ของตัวเอง เข้าไปดู ถามเข้าไปใน Google นะเขาจะให้ข้อมูลเลยว่ามันส่งผลเสียยังไง การดูดเข้าไปแต่ละครั้งเนี่ยมันไปพอกอยู่ที่ปอดของเรา มันจะก่อด้วยสารพิษ พูดมาแล้วน่ากลัวนะครับ เพราะว่าตัวครูเองไม่ได้ดูดบุหรี่ มาก่อนในชีวิตเลย เพราะฉะนั้นก็ อยากจะบอกกับพวกเราว่าสุขภาพเราจะดี เราไม่ต้องไปหาหมอ ตลอดระยะเวลา 50 ปีเนี่ยไม่เคยไปหาหมอที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับระบบ ปอดเลย ระบบหายใจเลยนักเรียน เพราะฉะนั้นก็แสดงว่า ปอดเราก็ทำงานน้อยลง ทำงานปกติ ร่างกายมนุษย์เรานั้นนะมันเป็น กลไกอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าเราไม่หาสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปในร่างกายนั้น เชื่อมั่นว่าร่างกายมนุษย์ มีกลไกในการกำจัด สิ่งแปลกปลอม ออกมาจากร่างกายอยู่แล้วนะลูกนะ ยกเว้นเราจะหาอะไรเข้าไปใส่ ในร่างกาย ซึ่งของที่เข้าไปในร่างกายนั้นน่ะ มันมองไม่เห็นลูก และโดยเฉพาะ สารเสพติดในเรื่องของบุหรี่นั้น มันเป็นสะพานไปให้เราไปติดสารเสพติดชนิดอื่น ที่เกี่ยวข้อง เช่น กัญชา เฮโรอีน หรือยาเสพติดอื่นที่มีผลร้ายแรง บุหรี่ไฟฟ้าเต็มไปด้วยสาร ก่อมะเร็ง เต็มไปด้วยสารแปลกปลอมที่เขาผสมเข้าไป เพราะมันมีทั้งหนึ่ง รสชาติ สอง อะไรอีก กลิ่น ใช่ครับ กลิ่นหอมหวน มีกลิ่นส้มกลิ่นอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่า ไปลิ้มลองเด็ดขาด เพราะมีโอกาสติด มีโอกาสทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมในภายภาคหน้า นี่ไม่นับรวมในเรื่องของ สูญเสียเงิน ในการซื้อหา สูญเสียเงินในการรักษาในภายภาคหน้า โอ้ เพศภัยมันมีเยอะครับ เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้ความรู้ต่างๆคงจะได้จากท่านวิทยากร ครูก็ขอเกริ่น อารัมภบทให้กับพวก